ดี ขายเสาหลักหัวเนาะ สองเมตรห้าสิบ มีเท่าใดเอาหมดว่าซั่น <laughs> ต้นหนึ่งแสนสองห้าพัน เฮ็ดได้จักต้น เออ เทิงบ่มีแล้วติ สามสิบปลายเจ้าเท่านั้น ต้องการซื้อได้มาซื้อซอยเด้อ เฮ็ดนำก็บ่ทันเนาะ เมาเลย แล้วจังได๋เขาจะมาสักยาให้ <laughs> สักยา เอาข้าวให้กินกินได้เดียวหนึ่งนกมากินหมดซะ เอาหย่อนั้นให้กินยังบ่กิน <laughs> สู้ๆ <laughs>